นากาโนชิ นากาโนชิ นากาโนชิเดสนะคะ วันนี้พามาหลงกันที่ วัดเก่าวัดแก่ของ เขตอำเภอนากาโนะนะคะ จังหวัดนากาโนะนะคะ ก็ เป็น วัดที่อยู่ในอำเภอเมืองของจังหวัดนากาโนะเลยนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ นั่นก็คือวัดเซนโคจินั่นเองนะคะ เซนโคจิหรือว่าเซนโงจิก็ได้นะคะ เรียกได้2แบบเนาะ แล้วก็วัดนี้นะคะก็เป็นวัดที่ ตั้ง พระพุทธรูปเนี่ยนะคะ ของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นวัดแรกที่ตั้งพระพุทธรูปนะคะ ก็เป็นวัดที่ ทำด้วยไม้ทั้งหลังเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวไปดูว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ มาค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามความเชื่อของคนญี่ปุ่นนะคะ เวลาที่มาวัดพุทธเนี่ยนะคะ เขาก็จะ โยนเหรียญเข้าไปใน ช่องไม้ที่ทุกคนกำลังจะเห็นเนี่ยนะคะ ช่องไม้ <laughs> ปัดโธ่ช่องก็ออกจะใหญ่นะคะ พ่อโยนเหรียญไม่เข้าซะงั้น
ある。あ
<laughs>
あ、右の手。
ไม่ใช่แค่พ่อคนเดียวนะคะ ที่โยนไม่เข้า แม่ก็โยนไม่เข้า <laughs> อะไรกันเนี่ย นั่นก็คือประตูทางเข้าวัดนะคะ ก็หลังจากนี้เราจะเดินขึ้นไปที่ พระวิหารนะคะของในวัดนะคะ ก็เนื่องจากที่นี่นะคะทำจากไม้ทั้งหมดก็จะมีเห็นกิ่งไม้ตรงนั้นไหมคะ กิ่งไม้นี้ก็เป็นกิ่งที่งอกออกมาจากไม้ที่เขาสร้าง เป็นประตูข้างหน้าเนี่ยแหละนะคะ ก็เป็นไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ ก็ ในระหว่างนี้นะคะที่เราเดินเนี่ยก็จะได้ยินเสียง แมลงชนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้จักก็จะเป็นแมลงที่ชื่อว่าจักจั่น ก็จะเป็นสัญญาณของหน้าร้อนของญี่ปุ่นนะคะ หน้าร้อน เป็นสัญญาณที่ว่าถ้าจักจั่นร้องเนี่ยแสดงว่าหน้าร้อนได้มาถึงแล้วนะคะ ก็ทุกคนก็จะเตรียมไปเที่ยวอะไรกันนะคะ แต่ว่าปีนี้มันคือ โคโรนาแบบว่าถล่มทลายมากเนาะ ก็ ปกติเซนโคจิก็คนเยอะมากนะคะ ก็ปีนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปหาพระวิหารข้างในของวัดนะคะ ซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ข้างนอกอยู่นะ คือเขาทำทางแบบว่ามีประตูหลากหลายประตูมากนะคะ เมื่อกี้ประตูที่โยนเหรียญก็เป็นอีกประตูหนึ่งนะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอประตูใหญ่ประตูนี้อีกประตูหนึ่งนะคะ ที่สีออก มืดๆคล้ำๆนะคะ ก่อนเข้าไปในตัวของพระวิหารนะคะ ก็เมื่อกี้เหลือบมองซ้ายนิดนึงนะคะ เจอสวนบัวค่ะ สวนบัวคือแบบ คือดีนะคะ ดีมากนะคะ ตัดกับกำแพงสีขาวๆนะคะ ซึ่งตรงกำแพงตรงเนี้ยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของเขาหรือเปล่าเนาะ แต่ไม่ใช่พระวิหารของเซโคจินะคะ พระวิหารเซโคจิคือตรงนี้นะคะ ที่กำลังแพนให้ดูเนาะ ก็สวยมากๆนะคะ ไปค่ะ แน่นปึ๊กเลยนะคะ ไม่ใช่ไม้นะคะ ตัวซีนี่แหละค่ะ <laughs> โอ้ยในวัดในวานะคะ เบาได้เบาเอ้ยสิเกมเอ้ย ก็ อันนี้สาระละอะ ไม้นี่คือแบบว่าแน่นปึ๊กเลยนะคะ ว้าว ถึงแล้วนะคะ ก็นี่เป็นวิหารนะคะ ของวัดเซนโคจิเนาะ ก็เป็นสถานที่สำคัญมากนะคะ ซึ่ง พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารนี้นะคะ ก็ มีอายุที่ยืนยาวมากนะคะ เป็นพันๆปีเลยนะคะ ขนาดวิหารนี้ก็สร้างมานับ 1,200 ปีนะคะ ก็เดี๋ยว ซีจะพาชมรอบๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะคะ ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศรอบๆมาค่ะ พอเข้ามาในตัววิหารจริงๆนะคะ รู้สึกว่า สงบนะคะ รู้สึกเย็น แล้วก็ รู้สึกว่า ทุกอย่างคือธรรมดานะคะ คือตัววัดเนี่ย น่าทึ่งนะคะ แต่ พอ เราเข้ามาแล้วจริงๆเนี่ย รู้สึกในความรู้สึกลึกๆนะคะ รู้สึกว่า มันไม่มีสิ่งแปลกปลอมอะค่ะ มันคือความบริสุทธิ์ นะ ก็ทั้งสงบ ร่มเย็น ธรรมดาแต่ว่าน่าดึงดูดใจ อาจจะเห็นนักเรียนนะคะเดินผ่านไปผ่านมาเนาะก็คือเวลานี้มันช่วง4โมงเย็นนะคะโรงเรียนเลิกเรียนเนาะเขาก็เดินกลับบ้านกันนะคะนักเรียน ส่วนใหญ่นะคะแบบ 95% เลยนะคะนักเรียนญี่ปุ่นเนาะก็เขาเดินทางไปกลับเองนะคะไม่มีพ่อแม่ไปส่งไม่มีรถรับส่งโรงเรียนนะคะก็ เขาก็ใช้เส้นทางนี้ในการเดินกลับบ้าน นี่แหละค่ะก็เป็นรอบ พระวิหารนะคะของวัดเซนโคจิแห่งนี้นะคะก็ มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะคะเขาก็คงเห็นว่า ซีถ่ายเก๊ๆกังๆนะคะเขาเลยอาสามา
はい、はい。
ถ่ายรูปให้นะคะ <chuckles>
あ、いいだ。あ、いいだ。グー。
<chuckles> น่ารักมากๆนะคะคนญี่ปุ่นใจดีสุดๆนะคะก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะคะก็ วัดนี้นะคะที่จังหวัดนากาโนะนะคะก็อยากแนะนำให้มากันเนาะหลัง อาจจะหมดโควิดหรือว่ามีโอกาสนะคะเมื่อไหร่เนาะก็เป็นอะไรที่โอเคสุดๆนะคะห่างจากสถานีรถไฟนากาโนะเนี่ยนะคะ เดินเท้ามาเนี่ยประมาณ 10-15 นาทีนะคะแล้วสถานที่ระหว่างทางก็สวยมากนะคะ และพอได้มาเห็นกับตาของตัวเองนะคะมันจะสวยมากกว่าที่เพื่อนๆกำลังดูในคลิปนี้อีกนะคะสิเกมขอบอกเนาะก็ในหลงคราวหน้านะคะจะพาไปหลงที่ไหนนะรอติดตามนะคะก็ บ๊ายบายค่ะ ก่อนจากลากันจริงๆนะคะก็ <chuckles> อันนี้คือ สถานีรถไฟจังหวัดนากาโนะนะคะก็ถ้าเพื่อนๆมาจากโตเกียวนะคะก็ขึ้นชินคันเซ็นมานะคะ จากโตเกียวมาที่นี่เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะคะก็พอลงจากที่นี่ปุ๊บนะคะก็เดินไปที่วัดได้เลยนะคะแล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวระหว่างทางในเมืองนากาโนะเนี่ยก็มีเยอะแยะนะคะรับรองว่า เพื่อนๆชาวหลงเนี่ยต้องชอบกันแน่ๆนะคะก็ ไว้มาเจอกันนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะบ๊ายบายแล้วจริงๆนะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ